วเออ
ฮะ
โอ้ยางสวยๆเอาไหมไปยางมาไหมเบิ่งกระดูกโอ้ย
มายางคือผัวไส้เถอะหลานคอยไม่เอา
ยางสวยๆเออโอ้ยกูเมื่อย
เออแบบมิดแกนมิดแกน
หนูบ่ถนัดค่ะ
ดูว่าถนัด
เอาใหม่ สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เมื่อตอนนี้มาเป็นลูกหลานชาวอุดรไป
เป็นแล้วค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนใดลูก
บ้านหยังก็ยาย
บัดคอดอนแคน
ว้าย
อุ้ยกูอยู่
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านขอดอนแคนค่ะ
กูอยู่อำเภอเพชรปะได้กระแยกน้ำกูเนาะ
จ้าอีหลาขอบคุณพี่น้องนะลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ
จ้า
ค่ะ
กำลังใจจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆครับฝากน้องอ๊ะอายนะอีกจักหน้อยหนึ่งก็สิออกเสียงเกินมาอีกเด้อนะครับฝากพี่น้องเอาบักลาเว้าเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูนันทภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เอายับจังหนึ่งคือว่าอยู่หนองบัวซ้อ
อันมีหลายบ้านครับ
โอ้ยมาหลายเจ้ากินข้าวหลายเฮี้ยนตัวนี้ ฝากศิลปินตัวน้อยๆครับพี่น้องหลายคนก็สีมองว่าบอดโนหากินน้ำเล็กน้อย กระสร้างเจ้าสีมองครับ
เอลเมเพิดฝากมาให้
<laughs> อีหยัง ให้หยัง
ร้านป้อมบิวตี้
ร้านป้อมบิวตี้
เออเพิดฝากเอาตีบมาให้แฟนคลับตัวยง
เพื่อนขายหยัง
เพิดขายเครื่องสำอาง
ตี
ขายเครื่องสำอางบ่ต้องห่วง
เออ
ไปซีเทือข่อยบ่ได้เด้วข่อยอยากได้แจ็คเทือ
<laughs>
ขาดตลาดดีดีร้านป้อม
เอล่ะที่บอกหยังกับพี่น้องบ่ลูกมื้อนี้เวลามีจำกัดพี่น้องอยากถ่ายรูปกับหลานพี่น้องย่างออมไปหลังเวทีได้เลยนะครับเด้อนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ แล้วแกอีกอย่างหนึ่งที่ว่าหลานบ่ได้จับโทรศัพท์น้ำพี่น้องเกิดมาถ่ายรูปบ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
เออ ยังล่ะ
เมื่อนั้นมีคนมาขอถ่ายรูปน้ำหลาน
อ๋อ
ใส่ไอโฟนสิบหกผู้ละพี่น้องบริเดโทรศัพท์ให้หลานหลานจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บ
เออพอจับขึ้นปั๊บเปิดขึ้นมิตรหนังโปออกลาก
โอ้ย มันบ่เป็นเขตนั้น
ตี
เออหลานเมื่อหลานหน่อยก็โทรศัพท์เลยเฮ็ดโทรศัพท์เพิ่นเฮียเพิ่นแตก
จากกูคือขึ้นไปแต่แนวเดียวบู <laughs>
อุ้ย แม่นแล้วเจ้าจิตใจเริ่มบ่บริสุทธิ์
อีหลานมียังบอกกับพี่น้องอีกบ่
จักจ้ะ
<laughs> จากจาก
เบิดคำสีเว้า หนูร้องได้แค่นี้
<laughs> แม่
เออ
เจ้าเป็นหัวหน้าวงอีหลีเตี่ย
เป็น
เป็นระดับผู้บริหารอีหลีเตี่ย
ให้คุยว่าจังใดขัน
เอาเป็นหยังคือบ่หาใส่สุดอีดีเน็บยังคือเอาสกอตใบไม่เฮ็ดเสือซะดิ
มึงเห็นเป็นสกอตใบตี
อุ้ยสกอตไปแนวล่างจานข่อยก็คักนี่แล้ว
บัตรอีหาตัวละห้าพันผุนดีนี่
ใช่ป่ะ
มึงยังมองเป็นสกอตใบอยู่ติคันว่ามึงเป็นสกอตสกอตใบแมันบ่เอาเสียกูไปล้างถ้วยเลยไปเอาเอาว้าย
เออ
เพชรอีหลีไปอีหลีไหม
เอาข่อยมากมากตัวโคตรเบาใส่
ยาย ยาย เมื่อกี้อ่ะ อันนี้รุดเต็มเลย
เอาเอาเอานะครับขอบคุณพี่น้องครับผมฝากหลานหน่อยนะครับน้องอาอายสกุณาพรเพื่อเป็นการไม่